บรรยากาศนะครับ แนวชายป่าเนาะเป็นป่าดิบชื้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำคลองนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีมอสเฟิร์นเกิดขึ้นนะ ข้างบนก็จะเป็นดอกไม้ป่านะครับ เป็นต้นเทียนนะครับ เป็นต้นเทียนนะครับ แล้วก็มีเถาเครือเถาไม้สมุนไพรนะครับ เดี๋ยวพามาชม ถ้ำน้ำลอดไหลลงใต้พื้นนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าถ้ำกบนะครับ เคยมาถ่ายอยู่ แต่ช่วงหน้าฝนจะมาถ่ายช่วงหน้าฝนนะให้ดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะ น้ำก็จะไหล ลงลอดใต้พื้น แล้วก็มีเขียดภูเขานะครับ เขียดเงานะครับเรียกว่ากบภูเขาเนาะ ข้างบนเป็นหินมีเฟิร์นประเภทนะครับ กระแตไต่ไม้นะครับ เดี๋ยวเขาไปดูข้างในกันนะ เป็นถ้ำน้ำลอดนะครับ น้ำไหลลงมาเนาะ บรรยากาศก็ โอ้ดีมากเลยนะครับ เนี่ยน้ำจะไหลลงมาใต้พื้นนะครับ บรรยากาศนะครับก็นะเป็นธรรมชาติน้ำไหลลงนี้นะครับเนี่ย ชมน้ำไหลนะครับ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้น้ำก็จะใสดีนะครับ มีเสียงน้ำไหลด้วยนะครับ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ น้ำไหลลงใต้พื้นลงไปตรงนี้นะครับ เนาะก็มืดๆหน่อยนะ ก็จะมีกลิ่นนะครับค้างคาวนะครับ อันนี้ก็จะเข้าไปเป็นโพรงเข้าไปนะครับก็จะประมาณ 6-7 เมตร 10 เมตรนะเข้าไปน้ำไหลลงมาตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงที่มือผมชี้นะครับ อันนี้บริเวณด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นถ้ำน้ำลอดถ้ำกบนะครับ บรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ